รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองรุ่นยอดนิยมนะคะ แม้อายุเยอะแต่ยังได้รับความนิยมมากๆ รุ่นนี้นะคะ เป็น ฮอนด้า แจ๊ส ค่ะ ปี ศูนย์สี่ นะคะ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้านะคะ เครื่อง DSI ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบ สีสวย แอร์เย็น ภายในนะคะ โดยรวมแล้วดูสะอาดเรียบร้อยดีนะคะ เอกสารมีครบ ภาษีไม่ขาดค่ะ มีแอร์แบ็กสองใบ มี เอ บี เอส นะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ รถสภาพดีไม่เคยติดแก๊สนะคะ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาท ทุกท่านพร้อมขับพร้อมใช้ได้เลย วิ่งทางไกลก็สามารถเดินทางไปได้ ทางด้านผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ รถอยู่ในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ สนใจเน้นโทรและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับกันก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจนะคะ ทางเราไม่ใช่ผู้ขายเพียงนำเสนอให้ชมข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ